เป็นไงเจ้าตั้งแต่ข้าพาเจ้าขึ้นสวรรค์แล้วดีไหม บอกสิว่ามีแต่ความสุข
มีแต่ความสุขค่ะ
พลิ้มไหม
ต้องลองอีกทีค่ะ
เห็นไหม ติดหนี้ต้องใช้ติดใจต้องเบิ้ล เป็นข่าวสักทีไหมล่ะ <laughs> เอาให้กูออกจากบ้านอีกเอา แล้วเจ้าอะฮะ
ชื่อป้อนค่ะ
ป้อนแม่จะกินให้อิ่มเชียว อย่างนี้ต้องป้อนวันละ 2-3 คำ ธรรมดาเจ้าเคยขึ้นสวรรค์ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมพอขึ้นครั้งแรกเป็นไงล่ะ
เสียวูบเลย
เสียววูบ และเจ้าอะชื่ออะไรล่ะ
ส้มค่ะ
ชื่อส้มเหรอ ส้มเขียวหวานหรือส้มโอ
ส้มโอค่ะ
ส้มโอ นึกว่าส้มสองกีบ ข้าเย้าเจ้าเล่นหรอก วันนี้ก็เป็นคิวของเจ้า ของเจ้าก็ขึ้นมาปฏิบัติข้าก็วันจันทร์อังคาร พุธของเธอก็ พฤหัสศุกร์ ของเธอเสาร์อาทิตย์ ของเธอ เอาเป็นวันพระแล้วกันนะ อ่ะไหนๆบนสวงสวรรค์แล้ววันนี้ข้าอยากให้เจ้าเนี่ยได้เต้นรำโชว์ให้ข้าได้ดูหน่อยสิ เอาเธอก่อนเลยฮะ แม่ อ๋อ ไปวันนี้ปิดสวรรค์ไปขึ้นสวรรค์กัน อ่ะเจ้าเต้นได้ดีมากเลยส้มไป หน้าตาซื่อๆนะ ลองดูสิ อ่ะ อ๋อ เจ้านี่เสือซ่อนลายจริงๆเลย